โอ้ยกระต่าย RUOK โอ้ย เชียร์พี่โอนะโมกด1เชียร์กระต่าย RUOK กด2ไม่เท่จัดเลยมาขอแล้วขอร้องหน่อย มาเลย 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 ยกป่า กระต่าย RUOK เหรอแดง เจ็บนะรอแป๊บได้หนู แดง แดง ONAMO โอนะโมกดไลค์กดหัวใจมาเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยแอคตาที่แล้วทำใครไว้ ทำใครไว้ตาที่แล้วอ่ะ แดง
Double kill.
เอ้ยขอเข้าวงก่อนได้ไหมครับขอเข้าวงก่อนได้ไหม อีเอ็งขอเข้าวงก่อนไม่เข้าใช่ไหมโอเค รู้เรื่อง
Quadra kill.
พี่บอกเองให้เข้าวง ก่อนหน่อยได้ปะมีซ่อมก่อปะ เฮ้ยพี่จะเต้นไก่อะไรนักหนาวะพี่จะเต้นไก่อะไรนักหนามาพี่มาดิ พี่จะเต้นไก่อะไรนักหนาวะ
Dominating.
เป็นอย่างนี้ทุกคน
Unstoppable.
อันนี้หลายรอบแล้วนะขอยัดเคียนก่อนแล้วกัน นี่นะ
Rampage.
พี่ระวังหน่อย ระวัง
Killing
แดง
spree.
แดง แดง อย่าล้นอย่าล้นได้หนู แดงหนู
Spree. Killing spree. Killing spree. Killing spree.
ละ เอ้ย ฮัลโหลครับมีอะไรเปล่าครับพี่ อะไรอีกเนี่ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้ชุด RUOK นี่มา
หน่อยแก้หน่อยพี่แก้หน่อยแก้หน่อย
อะไรอ่ะแก
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
อ๋ออันนี้คนที่โดนไปเม็ดเดียวนะครับ
ครับผม
ไอ แพ้มันน่าจะรู้มืออยู่หรือเปล่าครับ
ก็ลองดูครับ
ท่านผู้ชม กระต่าย RUOK ไม่ใช่กระต่าย RUOK นะกระต่ายชุดพี่ RUOK นะครับท่านผู้ชมก็ เหมือนจะแบบ โดนผมในห้องใหญ่ทุกคนน่ะชุดกระต่ายอ่ะ ไม่ยอมผมสักคนน่ะ จะต้อง1-1อ่ะ แต่ท่านผู้ชมเชียร์กระต่ายฟ้ากด1เชียร์กระต่ายชุด RUOK กด2หรือจะกดไลค์ ให้สีฟ้ากดหัวใจให้สีแดงนะครับโอเคขอทำงานกดเลยละกันเอ้ มาเดี๋ยวพี่ RUOK ชุดกระต่าย ไล่ขวาเม็ดเดียวล่วง แดง แดงนะ มาดิ มาดิ แดง ไหลขวา
First blood.
มาดิ 1-0 ถึงมาก่อน
First blood.
<laughs> นี่คือ 20% เม็ดเดียว ต่อไป เลเวล 3 30% ดู พวกมันไม่ยอมผมอ่ะมันต้องเปิดร่างทอง โอนาโมร่างทอง เลเวล 3มันต้องมีวิถีพิถันหน่อย ยังไม่โดน ยกซ้าย แดง โอ้โหถึกจังวะ ยกขวามาเลเวล 3ไม่ต้องเหินนะครับ เลเวล 3ไม่ต้องเหิน หมุนขวาลำอยู่
First blood.
โอ้ no no oh my god โดนได้ตรงไหนล่ะ ไหลขวามายาวๆหมุนขวา เลเวล 4นะครับคือเลเวล 40นะครับ40 4เม็ดดาว มาฟัง เลเวล 4ก็คือ4เม็ดต้องดาว 1 2 3
First blood.
4กระสุนเหลือ <laughs> โดน คนดูคงไม่อยากจะเห็นเลเวล 5ใช่ไหมครับ ถ้าเลเวล 5เนี่ย มันจะเกินหน้าเกินตา นะครับ ถ้าคนดูอยากเห็นเลเวล 5หรือเปล่า ถ้าใครอยากเห็นเลเวล 5กดคอมเมนต์มาอยากเห็นเลเวล 5เลเวล 5คนดูจะเห็นนะ 5นี่เป็นแนวตลก
First blood.
<laughs> นี่ครับเลเวล 5เลเวล 6ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เลเวล 6เนี่ย มันจะเกินฐานะ คือมันจะเต็มคาราเบลอ่ะ <laughs> ดูเลเวล 6นะครับ 1 2 3 4 5ต่อไปคือเลเวล 6เอาเน็ต เอาเน็ตเป็นไรอ่ะ
First blood.
<laughs> นี่คือเลเวล6นะครับ เป็นไงครับ คนดูคงไม่อยากจะเห็นเลเวล7นะคือมันจะหนักขนาดไหนถ้าเลเวล7อ่ะ นะ คนดู ไม่ดูให้ละอะไรอ่ะผมไม่ได้เกลียดซะหน่อย ใช่ไหมคนดู อ่ะ ผมผิดตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยผมมันค้างจริงมันกลับมาพอดีตัวละครมันค้างพอดี เลเวล7นะครับ ดูเลเวล7เอ้า โอ้ยครับเลเวล7เลเวล7นะครับบราซิล ดูเลเวล7นะ ดูเลเวล7ดูเลเวล7นะครับ สเต็ปเลเวล7ผมมองไม่เห็นเหมือนกัน เลเวล7แล้วนะครับเลเวล7ผมกำลังเอาอยู่ แดง เลเวล7
First blood.
ไปไหนอ่ะ เอ้าไปไหนอ่ะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ที่บอกอยาก11เป็นยังไงครับ1 ถึง 7ครับ
อ๋ออ๋อก็แก้ตัวได้ว่านะครับ
คืออะไรนะครับ
แก้นักแข่งได้ไหมครับเนี่ย
ไอเราเล่นไฮไลท์อยู่นะครับคือเราไปเวนักแข่งได้ไงครับเนี่ย
ลูกพี่ลูกพี่รีเจนซี่สอนมาครับผม
อ๋อไว้วันเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้นอนให้หลับก็พอนะครับก็ไม่ขออะไรมากนะครับ ที่แพ้ไปก็ขอให้นอนหลับก็พอนะครับน่าจะหลับฝันดีนะครับอย่าคิดมากนะครับ
ครับผม
ฝันดีนะครับ
ครับผม ครับ
<laughs>